2 โล 2 2 โล 5
เอาครับทีมงาน หมอตีครับไปแล้วครับไปโซครับ ไปที่โซครับทีมงานหมอตีครับ
25มันตันแล้วไม่ใช่เหรอ
25เต็มสกอร์
ตอนไหน
มันใหญ่ของผม246เล็กกว่านี้หน่อยนะ
จริงอ่ะ
ธรรมชาติเลยบ่
รถเขาอบต
เอาครับเอา
จุ่ม
จุ่ม
ธรรมชาติเลย
จุ่ม
ธรรมชาติ
เอาครับเราได้ตัดสินใจเอาครับ
เดี๋ยวมึงดู
ธรรมชาติธรรมชาติ
จุ่ม
เดี๋ยว
อ๋อต้อง
เอาทีมงานหมอตีครับไปน้ำจันทร์ครับ
ธรรมชาติ
ธรรมชาติแล้ว
ตามตึง
จุ่มเลย
สู่เลย
นวลจันทร์เอา
เพราะเขาเต็มสกอร์อยู่แล้ว
สู่เลยบ่สู่เลยมาจุ่มเจ้
จุ่มจะหน่อยแม่ จุ่มจะหน่อยแน่
เอาครับโอ้ยตัวนี้งามครับ
สู่เลยเว้ย
งามครับงามครับ
เออว่ามันต้องกอกจุ่มลงซื่อๆเอาขึ้นเลย
ขึ้นเลยบัดนี้
เอาครับมาโอ้ย
ไปจุ่มไหม
ล่างก่อนล่างก่อน เอาครับ งามครับไปเลยครับทีมงานหมอตีครับ ปลาเงินแสนเงินแสนน้ำหนัก
2.5 2โอ้ยเห็นบ่
2.49ครับ บาบานครับ 2.49ครับจุ่มหน่อยเบอร์
อันนี้ลองเรื่อยๆลองเรื่อยๆอันนี้ลอง